ISUZU จะย้ายไปอินโดจริงหรือเปล่า วันนี้พาไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นร้อนในวันนี้เลยนะฮะก็คือข่าวคราวของ ISUZU ประเทศไทยนะฮะจะย้ายฐานการผลิตของโรงงานที่มีอยู่ในประเทศไทยบางส่วนนะฮะไปที่อินโดนีเซียโอ้โหข่าวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทันทีที่ออกมานะตลาดหุ้นเรานะฮะหุ้นที่เกี่ยวข้องอยู่กับทางด้านของชิ้นส่วนนะครับทางด้านของบริษัทบางบริษัทนะครับที่ผลิตให้ทางด้านของ ISUZU เนี่ยหุ้นร่วงละเลระนาดเลยนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่า ISUZU เนี่ยประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นเมืองหลวงของ ISUZU เลยถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ISUZU เนี่ยทำยอดขายได้ดีแบบดีมากๆในประเทศไทยแต่ทำไมถึงมีข่าวคราวว่าทางด้านของ ISUZU เนี่ยจะย้ายไปอินโดนีเซียนะฮะวันนี้จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะฮะว่าประเด็นนี้เป็นยังไงนะครับแต่ว่าขออนุญาตสรุปให้ฟังเลยนะฮะว่าล่าสุดเนี่ยที่การเลสซิ่งออกมาพูดณปัจจุบันนี้นะครับอ่าก็มีการออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือทางด้านของบริษัทแม่เลยนะฮะของทางด้าน ISUZU ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับออกมาพูดคุยกับทางด้านของ บี โอ ไอ ประเทศไทยเรานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะไปจริงหรือเปล่านะฮะทางด้านของ ISUZU ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยออกมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยก็คือทางด้านของ ISUZU ไม่ได้มีแผนที่จะย้ายไปที่อินโดนีเซียเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครให้ข่าวนี้เลยนะทางด้าน ISUZU บริษัทแม่แจ้งกับ บี โอ ไอ ประเทศไทยมาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆพามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับวันนี้ว่ามีข่าวคราวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะเบื้องต้นเนี่ยข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นจากทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศนะฮะเขาได้มีการพูดคุยนะฮะเอาบทสัมภาษณ์นะฮะของทางด้านของอุตสาหกรรมอินโดนีเซียออกมาพูดคุยนะครับว่าทางด้านของอินโดนีเซียเนี่ยบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นนะฮะกับทางด้านของ ISUZU ประเทศญี่ปุ่นนะครับว่าจะมีการตั้งฐานนะครับอยู่ที่อินโดนีเซียและมีแผนที่จะผลิตเลยนะฮะในช่วงปีหน้าก็คือปีหกเจ็ดนะครับทันทีที่ข่าวออกมานะฮะก็ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะฮะที่การเลสซิ่งออกมาพูดคุยเนี่ยโอ้โหข่าวกระแสแรงมากนะครับนักลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหย้ายกันหนีแบบโอ้โหแทบไม่ทันเลยนะฮะหุ้นของบางตัวนะที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่รถยนต์บางค่ายนะครับที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหต้องวัดล่วงหน้าดูเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะข่าวคราวนี้ทางด้านของประเทศญี่ปุ่นนะฮะพูดคุยกับ บี โอ ไอ ของประเทศไทยนะครับเพราะว่า บี โอ ไอ ของประเทศไทยเนี่ยออกมาพูดคุยเลยนะฮะออกไปต่อสายโดยตรงเลยนะครับไปถึงทางด้านของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ISUZU มีแผนที่จะไปงั้นจริงไหมนะครับเพราะทางด้านของ ISUZU ประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจาก บี โอ ไอ นะครับ บี โอ ไอ ก็เลยน่าจะแบบโอ้โหมีข่าวนี้ผมต้องคุยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับอพอพูดคุยแล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับเขาก็ได้มีการรายงานนะครับอันนี้จากแหล่งข่าวหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเลยนะครับเขาก็ได้บอกว่าทางด้านของ เลขาธิการนะครับกรมส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะฮะได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจบอกว่านะครับทางด้านของ ISUZU ประเทศไทยเนี่ยได้รับการแจ้งแล้วนะครับว่ามีการพูดคุยกับทางด้านของ ISUZU ญี่ปุ่นนะครับเบื้องต้นก็มีการบอกชัดเจนนะครับว่าไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการย้ายฐานการลงทุน หรือแม้แต่ไม่ได้มีการให้ข่าวอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าจะมีการแถลงการหรือว่าชี้แจงยังไงนะครับโอ้โหถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนมากๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวอัปเดตอะไรนะเดี๋ยวกาลซิ่งจะมาเล่าในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ